การที่จะสร้างรายได้หลักแสนภายใน 8 เดือน ไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่อาจต้องใช้ความพยายามและความตั้งใจ และก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน และแน่วแน่ว่าจะต้องพิชิตความสำเร็จให้ได้ สำหรับเป้าหมายในระยะเวลา 2 เดือนนับจากนี้ คือ 1. ขึ้นสู่ตำแหน่งโก 2. แนะนำคนอย่างน้อย 8 คน 3. ดูแลคน 8 คนให้ขึ้นตำแหน่งโก ความสำเร็จในระยะเวลา 8 เดือน คือ รับรายได้ไม่ต่ำกว่าหลักแสน วิธีการขึ้นตำแหน่งโกก็เพียงแค่ซื้อกาแฟ 40 ห่อ เป็นเงิน 10,000 บาท จะซื้อไปดื่มเอง หรือขายก็จะยิ่งได้ส่วนต่าง คือกำไร ส่วนวิธีการสั่งซื้อจะมีวิธีการอย่างไร จะได้เพิ่มเติมรายละเอียดในภายหลัง ส่วนวิธีการแนะนำคนอย่างน้อย 8 คน ภายในเวลา 2 เดือน ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยากแต่อย่างใด เพราะคิดว่าทุกคนคงมีคนรู้จักมากมาย เพียงแต่ต้องคัดเลือกคนที่มีความตั้งใจจริงที่ต้องการสร้างรายได้ และดูแลสุขภาพตนเอง หากเราแนะนำคนเพื่อเป็นสมาชิกให้ได้เฉลี่ยสัปดาห์ละ 1 คน ในเวลา 2 เดือน ก็จะได้จำนวน 8 คน การแนะนำคน 1 คนในเวลา 1 สัปดาห์ ให้ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท Grand 19 Success จะเป็นตำแหน่งใดก็ได้ ถ้าเข้าร่วมในตำแหน่งบรอนซ์ด้วยการซื้อกาแฟ 1 ห่อ ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 32 บาท หากรวมทั้ง 8 คน จะรับค่าแนะนำรวมเป็นเงิน 256 บาท แต่ถ้าเข้าร่วมในตำแหน่งโก ด้วยการซื้อกาแฟ 40 ห่อ ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 1,280 บาท หากรวมทั้ง 8 คน จะรับค่าแนะนำรวมเป็นเงิน 1240 บาท แต่อยากจะแนะนำว่าให้เริ่มเข้าร่วมธุรกิจด้วยตำแหน่งบรอนซ์ก่อน รับกาแฟที่หอม อร่อย กลมกล่อม ไปดื่ม เพื่อให้มีประสบการณ์จากการดื่มกาแฟ แล้วหลังจากนั้นจึงค่อยปรับเป็นตำแหน่งโก ท่านก็จะได้รับค่าแนะนำ2ครั้ง รวมเป็น 1496 บาท นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่คนที่ท่านแนะนำซื้อสินค้า ท่านจะได้รับค่าแนะนำทุกครั้ง เมื่อท่านแนะนำคนเข้ามา ควรจะวางไว้ทีมซ้าย 4 คน และทีมขวา 4 คน เพื่อผลประโยชน์ในการรับโบนัสบริหารทีมหรือการจับคู่ สิ่งที่จะกล่าวต่อไปนี้ จะขอนำเอาแผนรายได้ของบริษัท Grand 19 Success มานำเสนอเฉพาะโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ โดยจะตีโจทย์ตามเงื่อนไข ดังนี้ 1. กาแฟ 1 ห่อ มีคะแนน 40 PV 2. ตำแหน่งบรอนซ์ซื้อกาแฟ 1 ห่อ คะแนน 40 PV ไม่มีสิทธิ์รับโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ รับได้เฉพาะค่าแนะนำเท่านั้น 3. ตำแหน่งโก ซื้อกาแฟ 40 ห่อ คะแนน 1,600 PV มีสิทธิ์รับโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ รับโบนัส matching และรับโบนัส All Sale 4. โบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ 45% 5. การรับโบนัส matching และรับโบนัส All Sale ต้องรักษายอดซื้อกาแฟเดือนละ 2 ห่อ มีคะแนน 80 PV สิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนี้ ผมจะสมมุติว่าทุกคนในองค์กรซื้อกาแฟคนละ1ห่อเท่านั้น ซึ่งมีคะแนน 40 PV สิ้นเดือนที่ 2 ด้านซ้ายมี 4 คน จะมีคะแนนด้านซ้าย 160 PV และด้านขวามี 4 คน จะมีคะแนนด้านขวา 160 PV แต่เนื่องจากท่านยังคงอยู่ในตำแหน่งบรอนซ์จึงยังไม่มีสิทธิ์รับโบนัสบริหารทีมหรือการจับคู่ ดังนั้นภายใน 2 เดือน ท่านควรจะต้องขึ้นตำแหน่งโก สิ้นเดือนที่ 4 ท่านได้ขึ้นตำแหน่งโกมาเรียบร้อยแล้ว จึงมีสิทธิ์รับโบนัสบริหารทีมหรือการจับคู่ 4 คนด้านซ้ายจะมีการแนะนำต่ออีกคนละ 8 คน จะมีสมาชิกใหม่ 32 คน ทำให้มีคะแนนด้านซ้าย 1,280 PV และในด้านขวาก็เช่นเดียวกัน จึงส่งผลให้ท่านรับโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ 576 บาท สิ้นเดือนที่ 6 32 คนด้านซ้ายจะมีการแนะนำต่ออีกคนละ 8 คน จึงทำให้มีสมาชิกใหม่ 256 คน ทำให้มีคะแนนด้านซ้าย 1240 PV และด้านขวาก็เช่นเดียวกัน จะส่งผลให้ท่านรับโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ 4,608 บาท สิ้นเดือนที่ 8 256 คนด้านซ้าย จะมีการแนะนำต่ออีกคนละ 8 คน จะมีสมาชิกใหม่ 2,048 คน ทำให้มีคะแนนด้านซ้าย 81,920 PV และด้านขวาก็เช่นเดียวกัน จึงส่งผลให้ท่านรับโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ 36,864 บาท รวมรับเงินจากการจับคู่ตั้งแต่เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 8 ทั้งสิ้น 42,078 บาท แต่อย่าลืมว่าที่กล่าวมาข้างต้น ทุกคนซื้อกาแฟเพียงคนละ1ห่อเท่านั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นจริง คือทุกคนต้องขึ้นตำแหน่งโก เพื่อจะได้มีสิทธิ์รับโบนัสบริหารทีมหรือจับคู่ การขึ้นตำแหน่งโกจะต้องซื้อกาแฟ 40 ห่อ มีคะแนน 1,600 PV นั่นก็หมายความว่า คะแนนที่เกิดขึ้นในฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะเพิ่มขึ้น 40 เท่า แสดงว่ารายได้จากการจับคู่ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 40 เท่าเช่นเดียวกัน ลองคูณดูเล่นๆนะครับ รายได้รวมทั้งหมด 42,078 บาท คูณด้วย 40 จะเป็นเงินทั้งสิ้น 1,683,120 บาท นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอน ต่อไปจะลองคำนวณในตำแหน่งโกขึ้นไป ที่ต้องมีการรักษายอดเดือนละ 2 ห่อมีคะแนน 80 PV เพื่อรับรายได้ Matching และ All Sale แต่ผมจะยังไม่ได้คำนวณค่าโบนัส Matching และ All Sale แต่จะยังคงคำนวณเฉพาะโบนัสบริหารทีมหรือจับคู่เท่านั้น ดังนี้ ในเดือนที่ 2 ท่านจะยังไม่ได้รับโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ เพราะเนื่องจากท่านยังไม่ได้ขึ้นตำแหน่งโก ตั้งแต่เดือนที่ 3 เป็นต้นไป ท่านได้ขึ้นตำแหน่งโกเรียบร้อยแล้ว ในเดือนที่ 4 มีสมาชิกด้านซ้าย 32 คน และด้านขวา 32 คน จะมีคะแนนเกิดขึ้นด้านละ 2,560 PV ส่งผลให้มีรายได้จากโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ 1,152 บาท ในเดือนที่ 6 มีสมาชิกด้านซ้าย 256 คน และด้านขวา 256 คน จะมีคะแนนเกิดขึ้นด้านละ 24,080 PV ส่งผลให้มีรายได้จากโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ 9,216 บาท ในเดือนที่ 8 มีสมาชิกด้านซ้าย 2,048 คน และด้านขวา 2,048 คน จะมีคะแนนเกิดขึ้นด้านละ 163,840 PV ส่งผลให้มีรายได้จากโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ 73,728 บาท รวมรายได้จากการจับคู่ที่เกิดจากการรักษายอดตั้งแต่เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 8 เป็นจำนวนเงิน 84,096 บาท รวมเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นในเดือนที่ 8 ท่านจะได้รับเงิน 1,767,216 บาท ตัวเลขที่เกิดขึ้นที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ที่เป็นไปตามแผนรายได้ของบริษัท Grand 19 Success เฉพาะโบนัสบริหารทีมหรือจับคู่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งแผนรายได้นี้ได้ถูกจดแจ้งและนำเสนอสคบให้มีการรับรองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นภาระหน้าที่ของบริษัท ที่จะต้องจ่ายให้กับผู้ที่สามารถทำงานตามแผนที่กำหนดได้ นอกจากที่กล่าวข้างต้นแล้ว ท่านยังได้รับโบนัส matching และโบนัส All Sale เป็นประจำทุกเดือน และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปหลังจากเดือนที่ 8 คือจำนวนคนในด้านซ้าย และด้านขวาจะเพิ่มขึ้นอีกด้านละ 8 เท่า นั่นก็หมายความว่ารายได้ของท่านจะเพิ่มขึ้นอีก 8 เท่า และที่ยกตัวอย่างมานี้เป็นเพียงการแนะนำคนแค่ 8 คนเท่านั้น ถ้าหากมีการแนะนำมากกว่า 8 คน จะเกิดอะไรขึ้นมาอีก ลองคิดต่อดูครับ เพราะบริษัทไม่ได้จำกัดจำนวนคนที่จะแนะนำ นับเป็นความโชคดีที่ท่านได้เข้ามาอยู่ในบริษัท Grand 19 Success คะแนนในแต่ละด้าน ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ไม่ว่าจะลึกกี่ชั้นก็ตาม คะแนนทั้งหมดที่เกิดจากการที่สมาชิกทุกคนทำงาน จะถูกรวมมาเป็นคะแนนของท่านทั้งหมด แล้วก็จะนำมาคำนวณเป็นโบนัสบริหารทีม หรือการจับคู่ให้กับท่าน ดังนั้นจึงเป็นที่มั่นใจได้ว่า ท่านจะมีรายได้ตามที่คำนวณอย่างแน่นอน ถ้าหากท่านทำตามเกณฑ์ของแผนรายได้ที่กำหนด โดยผมจะขอสรุปการทำงานง่ายๆ ดังนี้ 1. เริ่มต้นธุรกิจด้วยตำแหน่งบรอนซ์ด้วยการซื้อกาแฟ1ห่อ ราคา 300 บาท 2. ขึ้นตำแหน่งโกภายใน 2 เดือน 3. ภายใน 2 เดือน แนะนำคนเข้าร่วมธุรกิจอย่างน้อย 8 คน 4. ดูแลทีมงาน 8 คน ให้ดำเนินการเช่นเรา 5. หลังจากเดือนที่ 2 เพียงรักษายอดโดยการซื้อกาแฟมาดื่มเพื่อสุขภาพเดือนละ 2 ห่อ 6. นั่งรอรับเงินที่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารทุก 5 วัน ตลอดไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำงานง่ายๆทั้ง 6 ข้อดังกล่าว จะส่งผลให้ท่านมีอิสรภาพทางด้านการเงินอย่างแท้จริง ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและมีเงินใช้ ขอบคุณครับ